สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะว่าสิพาพี่น้องเนี่ยเราออกไปพุ่นละค่ะหาไอ้เขาป้าหาไอ้ของเนาะค่ะขี่มาดีๆนะพี่น้องมาส่งร้านซั่นยางรถระเบิดตุ่มสาวเฉิ่มนึกว่าถูกวางอันอีหยังก็เหรอนึกว่าถูกวางระเบิดนะพี่น้องเอาอีกละค่ะมื้อนั้นยังดังบ่แฮงปานนี้เนาะเธอเนาะ
มันฟรี
เมื่อ สองล้อนี่เด้อค่ะพี่น้องเสียมันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเด้อค่ะไอ้
ขี้ตม
คืออันรถมอเตอร์ไซค์นะคะเสริมเอาไว้สองล้อมันบ่ค่ะแล้วก็เปลี่ยนน่ะเปลี่ยนเอารถล้อหลังมอเตอร์ไซค์น่ะมาใส่เป็นรถล้อรถพ่วงเพราะว่าเพิ่นซี่หักดูก็เลยลองเอาล้อแม็กมาไว้พี่แต่ว่าอย่างเก่าเพิ่นน่ะค่ะเวลาขี้ตมเพิ่นอ้นนะเนาะ
แม่น
เพิ่นขูดขูดขูดจนล้อบางค่ะมาหาสาเหตุได้ก็เกิดจากอันนั้น มื้อนั้นก็แตกไปแล้วอันนึงที่ว่าเฮาไปขายของน่ะค่ะนั่นแหละ มื้อนี้เฮงดังคักซะจนตกใจนึกว่าโอ้ยเหลือบ่ในชีวิตซั่นพี่น้อง มันอยู่หม้องล้อที่เขานั่งซาเล้งเนาะค่ะตบแบบแฮงๆว่ามันเหลือบ่ว่าซั่นค่ะก็เลยสิพาพี่น้องนั่นนี่ล่ะไปอัน หาของอยู่ของกินแล้วก็เสียนั่นล่ะค่ะตอนแรกว่าจะพาไปป่าเลยเดะเนี่ยค่ะพาไปอันหาอัน แนวอยู่แนวกินจังซี่เนาะค่ะบัดนี้ก็เลยรถยางแตกก็ได้เอารถมาซ่อมก่อนค่ะก็ซ่อมก็สิเสร็จแล้วล่ะค่ะนี่ล่ะก็เดี๋ยวรอเอาบึดนึงแล้วก็แม่นแล้วแล้วล่ะค่ะ ถารถก่อนนะค่ะ
ครับ เปลี่ยนยางไหม
นี่ ได้อย่างไหมแล้วพี่น้องนี่ค่ะมือนั่นก็เป็นเตี้ยนอันนี้นะเธอนั่ง
เปลี่ยนล้อหลัง
ตก 3-4มือมานี่เนี่ยที่จริงเนี่ยค่ะล้อนี่กับล้อนี่มันเป็นรถคันนี้นะคะบัดนี้สี่เพิ่นหักดูแล้วว่าเขาบรรทุกของหนักเสริมกันแล้วล้อซาเล้งอะไปใส่พุ่นสรุปแล้วเป็นยางไม่หมดละบัดเนี่ยค่ะกะสิทนก็เก่าอยู่ดอกนะค่ะ
นะครับ
ไปพี่น้องไปกินข้าวก่อนค่ะสวยละจะเสริมก็หิวข้าวบัดเนี่ยกันแล้วเดี๋ยวเขาค่อยไปเนาะมาสิพาเบิ่งด้วยเนี่ยพี่น้องเตรียมของมาเรียบร้อยละ ไปเถอะไปกินข้าวบัดนี้
นะครับ
ไปค่ะพี่น้องไปกินข้าวนำกันค่ะแล้วเสริมสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แซ่บๆนำกันจากมือ ก่อนเขาจะออกไปเนาะตอนแรกว่าจะฟ้าวไปแล้วก็สิฟ้าวมากินข้าวบัดนี้ก็เพื่อส่งสีสวยหลายกันเลยไปบัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ พาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แหละค่ะคนหลายเด้อพี่น้อง นี่ฮอดละโอ้ คนหลายอยู่ตอนไหนเธอปะกินตัวข้างนอกหันอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปพี่น้องไปกินค่ะร้านแม่ด่วนค่ะ พาพี่น้องก๋วยเตี๋ยวนำกันค่ะแล้วเขาค่อยออกไปเนาะมันก็สุดก็บ่ได้ค่ะยังไม่ได้ไปอย่างยังเลยมื้อนี้
นะครับ
เอาอันเส้นหมี่ขาวได้แม่ด่วน แล้วก็มาม่า มีขาวหนึ่งมาม่าหนึ่งค่ะเดี๋ยวรอหานี่กันเขาจัดผักไปน้ำแล้วเนาะค่ะ นี่เจอก็คือลูกชิ้นใหญ่เด้อพี่น้อง <laughs> ลูกชิ้นใหญ่ค่ะ นี่ผักครับโอ้เห็นจะเสริมมาแม่ด่วนเติมพริกให้เลยค่ะ นี่มาเอาตุ่นทองก่อนพี่น้องแล้วเขาก็ไปลุยนำกันค่ะไปนั่งรอพี่น้อง มาเบิ่งหมอน้ำซุปพี่น้อง แต่หอมนี่ คุณนะค่ะ หอมหอมอันนี้ของสดเชิมของนายหูดำค่ะของนายหูดำพิเศษลูกซีนมาสั่ง ลูกซีนใหญ่อีกเลยค่ะร้านนี้ <laughs> มาเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวบ้านนี่อันนี้ไม่โดนแห้งเปิดมาโดนแล้วค่ะแบบ เกือบ30 ปีแล้วล่ะเนี่ย20 ปีแล้วล่ะค่ะตั้งแต่น้อยมาก็ได้ยินเลยแล้วก็ยังเปิดเท่าซุมื้อนี้นะคะ จะแซ่บค่ะ นี่อันนี้ของสาวเฉิ่มมีเนื้อเปื่อยเนื้อสดแล้วก็ผ้าขี้ริ้วค่ะ เพิ่นนะพี่น้องเบิ่งลูกชิ้นใหญ่ค่ะลูกชิ้นใหญ่แซ่บ เจ้าดั้งเดิมเลยบ่เนี่ยแม่ด่วน
จ้า
<laughs> มีแต่ไหนแต่ไรเห็นตลอดดิ
ขายมาได้หลายปีแล้ว
จ้าเห็นลูกชิ้นใหญ่ตลอดเลยค่ะ แซ่บๆค่ะ คุณนะ มาพี่น้องแซ่บๆนี่ค่ะไปเป็นไงค่ะไปปรุงน้ำกัน
นี่
เบิ่งดูพี่น้อง แซ่บปะค่ะ ลูกชิ้นใหญ่กินคิดอยากบ่อยากปรุงเด้ จั่งซี้แหละเป็นก๋วยเตี๋ยวอยากกินสองถ้วยเพราะหยังพี่ค่ะแล้วเสริมบ่อยากปรุง บ่อยากปรุงถ้วยหนึ่ง <laughs> น้ำตาลบ่หลาย นี่แนวหลาย อันนี้ใส่พริกนี่น้ำ ใส่ทุกพริกเด้อพี่น้อง อ๋ออันนี้พริกดองหมดปะเนี่ย ร้านเราเปิดแต่เช้าจั่งซี้กะเพิ่นก็เข้าแต่เช้าเลยเด้ค่ะ ขายดีเนาะ ตอนซ้อนเนาะเธอเนาะ
ที่เด็ดครับ
เราสิขายอิหยังเนี่ยฮะ ขายหยังแน่น้อ
อื
แต่ละอาชีพเนาะพี่น้องก็มีความแบบ
ม พริกเผาเธอเนี่ยไม่ใช่ป่ะ
เพิ่นเอิ้นอิหยังวะ แต่ละอาชีพก็แบบสาขาไผสาขามัน เพิ่นขายได้เพิ่นดังอันลูกค้าเพิ่นมีตลอดจั่งซี้ก็ถือว่าอยู่โต สามารถเลี้ยงเจ้าของได้ไปค่ะสาวเฉิมก็อยากมีแบบนั้นล่ะ
อืม
เป็นอาชีพที่แบบว่าบ่ได้แบบอิหยังหลายแต่ว่าก็ คือเปิดร้านแล้วก็ได้เงินโลดน่ะเนาะพี่น้อง
อืมใส่ครับแดงดี
มาซีมกันนะค่ะโอ้เบิ่งลูกชิ้นใหญ่พุ่นน่ะ เด็ดผักเดี๋ยวให้นายหูดำปรุงก็ได้บัดนี้ค่ะ มาค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะนายหูดำของเธอปรุงแล้วบ่เอาของเธอก็เส้นหลายได้ซะสองห่อบ่
สองห่อนี่เหมือน เดี๋ยวเบิร์ดคน
สองห่อ มาเด้อพี่น้อง เด็ดค่ะเบิ่งมาเธอเอาพี่น้องเบิ่งเด้อ เสียบค่ะผักอีกถาดนึง ผักนี่ลงก่อน เติมพลังก่อนค่ะพี่น้องแล้วเขาค่อยเข้าป่า กะปิ พริก เขาก็บ่ได้เห็นนั่นจากมือเนาะ ว่าสิลองเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
มาหานั่งกิน
แซ่บแบบ มาได้พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันค่ะ อืม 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 นี่ค่ะ อืม อืม เป็นโคกขวดเนี่ยละกินหอมเนาะ
อืม
ขวดพกอันโคกขวดเนี่ย ย้ำงานย้ำดอกย้ำอย่างนี้สินะ
ไอ้กี่ไปให้เหรอ เดี๋ยวน้ำลงน้ำแดงเดี๋ยวให้แบบผมใจจุดน้ำลง
ในที่สองอ่ะ อืม
ไปน้ำในเอตั้ง ลูกชิ้นลวกจานหนึงแล้วเนี่ย
เหรอ
อืม ตั้งลูกชิ้นตั้งจานหนึ่ง
โอ้สิง่ายเนาะ
หน่อย ตั้งไว้จานหนึ่ง
มันมากันเรื่อง แล้ว เห็นผู้สาว อืม มันก็จะเบากันเนาะ มันก็คือสิเว้ากัน
ภาษา
อืม ลูกค้าเพิ่นเอาหมามานำค่ะ
มาแล้วนี่
มาได้พี่น้องไปแซ่บน้ำกันค่ะ เพิ่นเห็นผู้สาว
เยอะเก่งๆก็ดี
จะนั่งเขากับแบบลูกนะนะ แล้วก็จะมีลูกเพิ่มแล้วเนี่ยค่ะ มันสิออกลูกละ คนไทยมา หรือเป็นเลี้ยง อีพ่อปีกจะหน่อย มาก็เสริมเป็นพันธุ์บ้านๆค่ะ เราไม่เลี้ยงเลยเพื่อนเลย ได้เลี้ยงแล้วก็ฮักเลี้ยงมาเหรอ
ทำไม
นายหูดำมันจะเลี้ยงลูกเพื่อนให้เป็นลูกพานสั่น ได้ห่อสิงโตยังไข่เนาะ
ไม่ต้องกินตัวลูก ไม่ต้องไปเล่นไปมาสามตัวที่ตัว
เจ้าสิงโตหรอค่ะเลี้ยง
บ่ใครกินเขากินแต่ขนม
เลี้ยงมาแบบคุ้มมากเลย หูจักความแล้วก็เก่ง ล่าหนูนี่แบบก็ต้องบอกเลยอะค่ะ
ก็ยังมาแรงมาไฟไปแล้ว
พอจะได้กินเนี่ย เด็ด
บ่เบิด
หืม
บ่เบิด
นี่หรอครับ
บ่เบิด
เป็นเนื้อของเนื้อ พันธุ์นี่ต้องเลี้ยงดีๆเนาะ บางคนเลี้ยงมันนะพี่น้อง เช่นในเพื่อนอ่ะคนอย่างก็
เล่นล่ามไว้อย่างมันเล่นมันหนีเหรอ
คนติดกัน
เหยียบมันเนี่ยนะเอาเหยียบมันเนี่ยนะ
แซ่บพี่น้อง
นั่งกินคนเดียวละ
แบบน้ำรสเดียว ยิ้มหลับพี่น้อง
มันลงไม่ได้ ลงไว้ให้
อืม
สอง
เผ็ดเลย
ยายออกนะ
ตาเดือดเนาะ
แล้วก็จะมาว่าตัวไหน
หมาบักเสริมไปเบิ้งไว้นะคะตัวน้อยๆพันอย่างก็ พันขนบ่มีนะคะตัวน้อยๆนะ
เดี๋ยวอะไรเอาแนทของมึงเลย
แต่ว่าเก่งเก่งแล้วค่ะคันน้อยได้พ่อได้แม่เพิ่นเนาะพ่อกับแม่เพิ่นแบบพันเดียวกันเอากัน ออกลูกมาแบบบ่ผิดแบบเลยแต่ว่าต้องมาฝึกอีกเทื่อว่าสิเก่งบ่ แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นเนี่ย เก่งคัก อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้องปะค่ะเฮาไปลุยกันต่อเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่ด่วนเนี่ยล่ะค่ะพามากินแซ่บๆนำกันค่ะอิ่มหลายแล้วก็สิพาพี่น้องไปต่อไปนะคะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญมาหาพี่น้องเด้อค่ะ